และลำดับต่อไปขอเชิญสาวงามทั้ง 4 ท่านก้าวขึ้นสู่บนเวทีได้เลยค่ะ โอ้ ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย โอ้โห สวยๆทุกคนเลยนะคะ อ๋อ สวยทั้งสองสีเลยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นขอเช็คเสียงนิดนึงนะคะขอเสียงจากทีมสีน้ำเงินนะคะ โอ้ สุดยอดสุดยอด ต่อไปนะคะขอเสียงจากฝ่ายสีแดงหน่อยค่ะ โอ้ลักษณะน่าจะชอบนะคะลักษณะน่าจะชอบนะแบบนี้นะคะดูออกหน้าออกตามากเลยนะคะก็วันนี้นะคะถ้าจะให้ท่านคณะกรรมการตัดสินเนี่ยหนูว่าน่าจะลำบากใจนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีคำถามนะคะสำหรับสาวงามทั้ง4ท่านนะคะคำถามของพวกคุณก็คือ พวกคุณนะคะมีเคล็ดลับอะไรนะคะในการดูแลตัวเองคะถึงได้สวยขนาดนี้คะ
แน่นอนว่าก็ต้องเป็นเรื่องอาหารสิคะ
โอ้ อาหารเหรอคะนี่พวกคุณกินอะไรคะเนี่ยถึงได้สวยขนาดนี้เนี่ย บอกนิดเถิดนะคนดี บอกพี่สักคำงามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร ถึงได้น่ารักสวยนัก สวยดังนางฟ้า อยากจะฝากรักหนักหนา รักเจ้าได้ไหมปากคอข้างคิ้วจิ้มลิ้ม พลิ้มดังนางฟ้า ยามเธอชะไมชายตา นึกประมาในใจ มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำใครเป็นคู่ควงประจำ โชคดีเหนือใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาบุญขอเป็นคู่ควงแม่คุณ ว่าไงว่าไง กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนละถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล ยามมาเธอเมียงมองและพี่ก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยลางเลือนเหมือนดังคนละเมอ เพลอลืมหา ยใจบอกนิดเถิดนะคนดี บอกพี่สักคำงามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร ถึงได้น่ารักสวยนัก สวยดังนางฟ้า อยากจะฝากรักหนักหนา รักเจ้าได้ไหมปากคอข้างคิ้วจิ้มลิ้ม พลิ้มดังนางฟ้า ยามเธอชมายชายตา นึกประมาณในใจ กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนละถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอเมียงมองและพี่ก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยลางเลือนเหมือนดังคนละเมอเพลอลืมหายใจ